สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ สวัสดีค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ธันวาคมนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บาโบเองก็ถือว่า พาพี่น้องนะฮะมาสัมผัสกับความเจริญของเมืองไทย มองไปไกลๆนะฮะจะเห็นตึกนะฮะใบหยกสกายทาวเวอร์นะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ โอ้โห แล้วก็จะเห็นตึกเซ็นทรัลนะฮะ เซ็นทรัล โอ้โห นี่คือความเจริญของประเทศไทย บอกกันเลยว่านี่ฮะประเทศไทยนะฮะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะฮะในกรุงเทพเมืองใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยนะฮะ จุฬาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่คือความเจริญของประเทศไทยนะฮะบนสามแยกนะฮะสี่แยกนะฮะสามย่านมิตรทาวน์เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความเจริญด้านหน้าของบ่าวโบก็จะเห็นนะฮะวัดนะฮะวัดหัวลำโพงเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นวัดที่นะฮะเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ตอนนี้บาโบเองก็อยู่บนนะฮะชั้นลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะชั้นลอยฟ้าของนะฮะห้างสามย่านมิตรทาวน์นั่นเอง เอาบาโบสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเนี่ยความงามนะฮะบรรยากาศยามค่ำคืน ส่วนตัวบาโบแล้วก็ถือว่าเคยมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาช่วงยามกลางเว้น โอ้ งามขนาดใดอลังการขนาดใดให้พี่น้องเบิ่งเอานะฮะฝั่งนี้จะเป็น อ่าภายในห้างที่สามารถนะฮะขึ้นมาชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะปิดสี่ทุ่มเด้พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็ถือว่า ได้มีโอกาสนะฮะขึ้นมา อ่าเก็บภาพบรรยากาศยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาดีของบาวโบนะฮะได้มา เห็นบรรยากาศเย็นๆยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะถามว่าในช่วงยามบ่ายยามเที่ยงก็จะเป็นเวลาที่มีอ่าอากาศร้อนอบอ้าวเนาะพี่น้องเนาะแสงแดดถ้าเป็นเวลาที่แนะนำก็คือช่วงเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงยามแลงๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของนะฮะ หนุ่มสาวนะฮะหรือว่านักเรียนที่นักศึกษาที่มาทำกิจกรรมเนาะพี่น้องเนาะ อ่านหนังสือ มุมสบายๆนะฮะมุม งามๆ โอ้โหบอกเลยเลยว่า สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวได้ตลอดพี่น้องเอ๋ย บ่มีค่าใช้จ่าย นี่จะมีจุดนั่งเล่นพักผ่อนสบายๆพี่น้องนะฮะ แล้วก็จะมองเห็นวิวของตึกนะ นี่ก็คือเป็นสวนนะฮะสวนลอยฟ้านะฮะ บนตึกนะฮะ ตึกห้างนะฮะตึกห้างที่ผสมผสาน กับคอนโดเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวฝั่งนี้บอกกันเลยว่าอลังการขนาดพี่น้องเอ๋ยเนี่ย จะมองเห็นไกลๆว้าว สวยงามมากพี่น้องเอ๋ยนะฮะสวยงามบรรยากาศยามกลางคืน จะมองเห็นบรรยากาศของถนนพญาไทเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะแล้วก็จะเห็นวัดหัวลำโพง ด้านล่างจะเห็นวัดหัวลำโพงนะฮะ รถเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เลยครับ จุดชมวิว โอ้โห คือจะบอกกันเลยว่านะฮะชั้นลอยฟ้าเมืองไทยก็มี หลายๆนะฮะพื้นที่นะฮะหลายๆสถานที่ จะมองเห็นไกลๆพี่น้องเลยนะฮะเห็นบรรยากาศของตึก รูปทรงแปลกตาที่สวยงามนะฮะ บอกกันเลยว่าร่มเย็นขนาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวเองก็ถือว่าภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งสถานที่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สถานที่ของเมืองไทยที่สวยงาม ว้าว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้างพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพิ่นก็ที่ว่าเปิดปิดตามเวลานะฮะสิบโมงเช้านะฮะ จนถึงสี่ทุ่มนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่บาวโบอยากแนะนำให้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮาที่เฮ็ดงานในเมืองไทยนะฮะ แล้วก็พี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ อ่า เฮ็ดงานประกอบอาชีพเนาะพี่น้องเนาะบริเวณใกล้เคียงนะฮะถ้ามีเวลาก็มา ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะฮะ สี่แยกสามย่านมิตรทาวน์ รถหลายๆพี่น้องเอ๋ย ได้วิวได้บรรยากาศดีๆนะฮะ อยากให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้มาเห็นนำบาวโบเด้ตอนนี้ งามหลาย ตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าอยู่บนชั้นนะฮะลอยฟ้านะฮะหรือว่าสวนลอยฟ้าของห้างสามย่านมิตรทาวน์ การเดินทางก็มาสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเองก็ที่ว่าอยู่ที่บางปูนะฮะ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะมาลงสถานีอโศกนะฮะแล้วก็มาต่อ อ่ารถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะฮะมาลง อ่าตรงสถานีสุขุมวิทนะมาลงที่ สามย่านนะฮะสามย่านมิตรทาวน์นะฮะก็เดินขึ้นมาบนตึกนี้นะฮะ ซึ่งจะเปิดช่วงเวลา สิบโมงเช้านะฮะ จนถึงเวลา สี่ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามหลายนะฮะภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งสถานที่ให้พี่น้องได้มาเด้อท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะบรรยากาศที่งามนะฮะได้ฟีลได้วิวอีหลีเด้ ขอบอกนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งนะ นี่คือเมืองไทยนะฮะเที่ยวทั้งปีก็บ่มีหมดบ่มีเบื่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกหน้าเทศกาลแต่ละเทศกาลก็จะมีมาเรื่อยๆนะประเทศไทยหลากหลายเชื้อชาติ บาโบเองก็ที่ว่าเก็บภาพบรรยากาศนะฮะมาฝากตอนพี่น้องนะฮะ ให้พี่น้องได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนะฮะหลังจากที่บาโบเองเดินทางจากต่างจังหวัดมาสถานที่นี้เนาะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านเลยเด้อนี่ฮะมักก็ซอยกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบาโบโดยการ บอกกดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้วันที่ยี่สิบสองนะฮะ สำบายดีไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ